สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิงจะพาไปรู้จักกับการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ขั้นกว่า และขั้นสูงสุดกันนะคะ คุณศัพท์ขั้นกว่า comparative adjective คืออะไร ขั้นกว่าก็คือ การเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งว่าสิ่งไหนสูง ต่ำ สั้น ยาว เล็ก หรือว่าใหญ่กว่ากัน เช่น A cat is bigger than a mouse. แมวตัวใหญ่กว่าหนู A man is taller than a woman. ผู้ชายสูงกว่าผู้หญิง This car is more expensive than that car. รถยนต์คันนี้แพงกว่าคันนั้น คำคุณศัพท์ขั้นที่สุด superlative adjective คืออะไร ขั้นที่สุดหรือสูงสุด คือการเปรียบเทียบตั้งแต่ 3 สิ่งขึ้นไป แล้วปรากฏว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สูง ต่ำ สั้น ยาว เล็ก หรือว่าใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ เช่น A dog is the biggest animal in this room. สุนัขเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในห้องนี้ สมชาย is the tallest man in class. สมชายตัวสูงที่สุดในห้อง This is the most expensive car in Thailand. นี่คือรถยนต์ที่แพงที่สุดในประเทศไทย การทำคำคุณศัพท์ให้เป็นขั้นกว่าและขั้นที่สุด ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นกว่าให้เราเติม er แล้วตามด้วย than ขั้นที่สุดให้เราใส่ the ข้างหน้า แล้วตามด้วย est เช่น small, smaller, the smallest, short, shorter, the shortest, long, longer, the longest แล้วเราต้องเติมแบบนี้ทุกตัวหรือเปล่า ขอตอบว่าไม่ใช่นะคะ เพราะการจะเติม er หรือ est จะมีกฎของมันอยู่ ไปดูกันเลย กฎการเติม er และ est คำที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียว ให้เราเติมตัวสะกดอีกตัวหนึ่งเข้าไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม er หรือ est เข้าไป เช่น big, bigger, the biggest, hot, hotter, the hottest, fat, fatter, the fattest. คำที่ลงท้ายด้วย y ให้เราเปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วเติม er หรือ est นะคะ เช่น dirty, dirtier, the dirtiest, funny, funnier, the funniest, lucky, luckier, the luckiest. คำสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ed, ing, ful, less, us ให้เราใช้ more จุดๆ than นะคะ แล้วก็ขั้นสุดก็ให้เป็นคำว่า the most ที่ข้างหน้าคำนั้น ยกตัวอย่างเช่น worried, more worried than the most worried. Helpful, more helpful than the most helpful. Boring, more boring than the most boring. Useless, more useless than the most useless. Famous, more famous than the most famous. คำที่มีสามพยางค์ขึ้นไปให้ใช้ more จุดๆ than และ the most ข้างหน้านะคะ เช่น important, more important than the most important. Expensive, more expensive than the most expensive. Dangerous, more dangerous than the most dangerous. แต่ก็จะมีคำคุณศัพท์บางคำนะที่จะมีข้อยกเว้นพิเศษในตัวของมันอยู่ จะไม่อยู่ในกฎเกณฑ์อะไรเลย ยกตัวอย่างเช่น good, better, the best, bad, worse, the worst, far, farther, the farthest, little, less, the least, many, more, the most. เป็นยังไงบ้างคะ คำเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสุดในภาษาอังกฤษ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ถ้าเราลองฝึกใช้บ่อยๆ ก็จะสามารถใช้ได้คล่องและถูกต้องมากขึ้นนะคะ หากมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอื่นที่น่าสนใจ ครูอิงก็จะนำมาแชร์อีกนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง KPMY Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ